ไปดูหมีกันจ้า ใครที่ชอบดูหมีต้องที่นี่เลย สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงอยู่พัทยานี่เอง ที่นี่เข้าฟรีนะ เราสามารถซื้ออาหารไปให้น้องๆเองได้ด้วยนะ ก่อนเราจะเข้าไปจะมีจุดให้ลงทะเบียนอยู่ 2 จุดแรกอยู่ทางเข้า และจุดที่ 2 ขับรถเข้ามาอีกนิดนึง ก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่งรออยู่ และพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็จะมีเซตตะกร้าอาหารน้องๆ และเราก็ไปหยอดเงินที่ตู้หมี หยอดเท่าไหร่ก็ได้อ๋อใครที่เอาอาหารไปเองอย่าลืมให้พี่เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะ โซนแรกที่เราเดินเข้าไป เราก็จะไปเจอกับน้องๆหมีควาย น้องหมีที่นี่เป็นสัตว์ป่าพ่อแม่พันธุ์ สัตว์ป่วย หรือสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บพลัดหลง หลังจากนั้นพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็จะส่งน้องคืนกลับสู่ป่า โซนที่ 2 ก็จะเป็นโซนน้องหมีหมา ที่นี่ก็จะมีป้ายกฎและข้อควรปฏิบัติอยู่ทุกที่ อยากให้ทุกคนปฏิบัติตามกันด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยแก่เราและน้องหมี ของที่น้องชอบกินก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ อย่างแตงโม กล้วย ผักกาดขาว ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง และที่นี่น้องชอบขนมปังและน้ำแดง คนที่ได้ไปจะได้เจอน้องกวางตัวนี้ด้วย และยังมีสัตว์อีกหลายชนิด แต่เขาจะเปิดให้ชมเป็นช่วงๆกันไป จุดล้างมือตรงนี้ใครจะล้างก่อนหรือหลังให้อาหารน้องก็ได้ ที่นี่รับบริจาคอาหารสุนัขผักผลไม้ มาพัทยา แวะมาให้อาหารน้องกันเยอะๆนะ